ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเย็นนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูสวนทุเรียนที่ปลูกไว้ประมาณสักสองไร่นะครับ เกือบร้อยต้นประมาณนี้ เดี๋ยวจะพามาดูว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับต้นทุเรียน ตัวนี้ก็ได้คุมฟางไปแล้วโคกผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรประมาณนะครับ ก็ถือว่าแตกยอดดีอยู่พอสมควรนะครับ น้ำที่ใช้รถเป็นน้ำบาดาลนะครับเป็นน้ำบาดาลเดี๋ยวผมจะ เอ่อ เสียบลงไปในดินดูว่า ค่า พี เอช เท่าไหร่แต่ดินนุ่มนะครับดินนุ่มดีมาก นะครับ เข็มกระดิกแล้วครับ รอสักครู่นะ ส่วนนี้ใช้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว แล้วก็ใช้สารชีวพันธุ์อย่างเดียวนะครับ สารชีวพันธุ์อย่างเดียวดูยอดก็ถือว่าขยับดีอยู่นะครับ ยอดก็ถือว่าขยับแต่ปลีก็ออกค้ำๆดำๆนิดนึงนะครับประมาณนี้ อาจจะหนักในเรื่องของ สารอาหารรองเสริม น้ำอิ่มดีนะครับ ดูตรงปีตรงตรงขั้วใบนะครับก็จะอิ่มเอิบดี ครับ แต่ในส่วนตัวนี้นะครับ กลับเป็นดูเหมือนกับสลัดใบนะครับใบร่วงเยอะเลย นะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากเชื้อราเข้ารากหรือเปล่าหรืออาจจะดินแฉะแต่ดินเป็นลักษณะดินเหนียวนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นลักษณะดินเหนียวนี่เหนียวติดมือเลยนะครับดินเหนียวนี้เป็นดินผมได้ถามเจ้าของนะครับว่า ดินนำมาจากดิน ที่เขาเอารถหกล้อนะครับมาขาย น่าจะเป็นดินก้นบ่อนะครับดินมันปูเขาก็เรียกนะครับเหนียวเลยนี่ เป็นหนังสติ๊กได้ นี่ครับเป็นลูกหนังสติ๊กได้นะครับเหนียวนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันเหมือนกับเป็นดินเหนียวแล้วก็เป็นดินอมความชื้นมากนะครับ พอมากเสร็จปุ๊บเนี่ยรากอากาศเขาจะไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นทำให้รากเน่าหรือเชื้อราเข้านะครับก็จะสลัดใบ นะครับลำต้นก็สักๆนะครับน่าจะเป็นเชื้อรามาดูที่สภาพดินครับก็ถือว่าดินโอเคอยู่นะครับ ห้าจุดห้า ห้าครึ่งนะครับ ห้าจุดห้า ก็ถือว่าดินถือว่าโอเค ในเรื่องของดินความร่วนซุย แล้วก็ดินในเรื่องของ ค่า พี เอช ที่เหมาะสมนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกครับ พอดีวันนี้เจ้าของ ยังไม่มานะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ก็ดู เป็นเชื้อราเข้านะครับเพื่อนสมาชิกส่วนมากจะเป็นเชื้อราเข้า นี่คือดิน สมาชิกมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับดินน่าจะเป็น นะครับเป็นคล้ายๆเป็นเกลือนะครับ นะครับเป็นดินที่เป็นดินก้นบ่อนะครับถ้าดินอย่างนี้จะไม่ค่อยโอเคในเรื่องของการปลูกนะครับ เพราะมันจะเป็นดินเหนียว แล้วพอมาดูข้างบนนี้นะครับใบด่างๆนี้นะครับ ใบด่างๆนี้คือเชื้อราเข้าทั้งนั้นนะครับเชื้อราเข้าน่าดูแล้วน่าจะเข้าระบบราก แต่การมุงสแลนได้ดีนะครับกันลมด้วยกันแสงแดดด้วยนะครับแสง ยู วี ที่มัน แรง เยอะจนเกินไปนะครับ ในทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกอยู่ประมาณนี้ก็กันในช่วงของทางทิศตะวันตกครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นระยะห่างอยู่ประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตรประมาณนี้ครับ แต่ดินนี่เป็นดินก้นบ่อ ดินเหลืองๆนะครับอย่าง ดินเหลืองๆ พอมันแห้งแล้วมันจะแตกครับ ถ้ารดน้ำไม่ได้นะครับดินแตกรากขาดนะครับ มันจะไม่ไม่โอเคนะครับ แล้วก็มีใบไหม้ด้วย นะครับ ใบไหม้น่าจะ น่าจะถ้าไม่ฉีดสาร อะไรบ่อยเกินไปถี่เกินไปก็เกิดจากการให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยเยอะเกินไปก็จะไหม้ดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นปุ๋ยมากกว่าครับเพราะว่าขอบใบเนี่ยมันลามไปที่ขอบใบคือปุ๋ยครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ สารเคมีหรือว่าสารชีวพันธุ์ที่ฉีดบ่อยเกินไปมันก็จะแค่ขอบใบครับตรงตรงปลายใบมันจะไหม้ แต่ตัวนี้ลามไปจนขอบด้วยนะครับน่าจะเกิดที่ปุ๋ย แล้วก็ อาจจะใส่ปริมาณเยอะเกินไปนะครับประมาณนี้ ครับ แต่ก็ดินมีความชื้นอยู่ข้างบนนะครับคุมฟางได้ดี แต่ก็คุมชิดไปนิดนึงนะครับเพราะว่า รากอากาศนะครับรากในส่วนใกล้ๆโคนนะครับเขาไม่ได้รับอากาศนะครับต้องเว้นไว้นะครับเพื่อนสมาชิกถ้าคุมคุมอย่าให้หนาจนเกินไปนะครับให้อากาศได้ผ่านได้สะดวกแล้วก็ที่ ข้อสำคัญก็คืออย่าไปชิดโคนนะครับให้เว้นไว้สักคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าแสงแดดมันจะโดนรากเพราะว่ามันมีตัวนี้คุมอยู่นะครับมีเซแลนน่าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเซแลนความความห่างที่แสงผ่านได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกสักต้นครับ ระยะห่างห้าเมตร ครับ ต้นก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ รากก็ขยับนะครับยอดก็ถือว่าโอเคอยู่แต่เป็นยอดดำๆข้างในก็มีร่วงบ้าง นะครับใบก็จะร่วงปรับปลาย ก็ต้องดูที่ว่า เจ้าของจะดูแลรักษาแบบไหนแต่ดินเปียกนะครับดินมีความเป็นชื้นอยู่นะครับสามารถที่จะเว้นได้วันหนึ่งถึงสองวันนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดู ทางออก ข้างๆก็มีร่องน้ำครับ มีร่องน้ำ เป็นน้ำสูบน้ำจากตรงนี้แล้วครับ สูบน้ำจากเป็นน้ำบาดาลนะครับ สูบใส่แล้วก็เอาใช้พักก่อนพักไว้ก่อนแล้วก็มาใช้รด ทุเรียนนะครับ นี่เป็นลักษณะเป็นเค็มปุ๋ยนะครับ ใบนี้พอเค็มปุ๋ยปุ๊บเชื้อราเข้าครับ ถ้างี้ใบจะร่วงนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ก็จะกลายเป็นพอเชื้อราเข้ารากนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นฟิวซาเรียมนะครับ ยอดก็จะ ลงไปนะครับอันนี้เป็นเชื้อราเข้ารากนะครับ เข้าราก เชื้อรามันวิ่งขึ้นตามท่อน้ำเลี้ยงแล้วก็ท่ออาหารขึ้นสู่ยอด แล้วก็ลักษณะอย่างนี้เค็มปุ๋ยแน่นอนนะครับดูก้านมันยาวๆนะครับสังเกตได้ง่ายครับ คอก้านก้านก้านใบมันจะยาวก็คือมัน โอเวอร์ปุ๋ยนะครับ รับ ไนโตรเจนเยอะเกินไปนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะด้วยอากาศด้วยความร้อนด้วยแล้วอากาศเย็นจัดด้วย ผสมผสานกันนะครับ ความชื้นสัมผัสค่อนข้างน้อยเพราะอากาศลมแรงแล้วก็อากาศแห้งนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีปุ๋ยเยอะ ก็เลยสลัด พอเค็มปุ๋ยนะครับใบไหม้เค็มปุ๋ยเสร็จก็เชื้อราเข้าซ้ำอีกอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ต้อง หายากำจัดเชื้อรานะครับจะเป็นฟอสอิทิลอลูมิเนียมก็ได้นะครับ ก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องเปิดหน้าโคนออกสักคืบหนึ่งประมาณนี้ครับก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับเย็นนี้ ที่ฝากให้เพื่อนสมาชิก ลองสังเกตทุเรียนแล้วก็อาการของทุเรียนว่าลักษณะอาการแบบนี้เป็นเพราะอะไรแบบไหนจะต้องแก้แบบไหนอย่างไรนะครับหนึ่งคุมฟางอย่าให้ชิดโคนสองอย่าใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปนะครับ สามระวังรักษาเชื้อรานะครับ แล้วก็ในเรื่องของไนโตรเจนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวก็พอนะครับไปจนถึงสิ้นเมษาพอเข้าสู่ฤดูฝนค่อยไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ถ้าถ้าถ้าลดน้ำไม่ได้นะครับถ้าลดน้ำไม่ได้หรือดูแลดินไม่ดีถ้าดินมันอมน้ำมันมีความชื้นนะครับการที่โฟน้ำโฟอากาศมันก็น้อยนะครับเพราะมันเป็นดินมันปูนะครับก็จะอมความชื้นแล้วก็อมปุ๋ยไว้นานนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ใบร่วงนะครับใบร่วงแล้วก็เชื้อราเข้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ